Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da, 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 da.
สวัสดีครับผมนะนักตกปลาทุกท่าน วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับ EP ที่ 118 นะครับ วันนี้จะมา ทำในส่วนของ สายเมนหลักนะครับ ในการตกชิงหลิวนะครับผม เดี๋ยวมาทำขั้นพื้นฐานกันเลยนะครับว่า สำหรับนักตกปลามือใหม่ทุกๆท่านนะครับและผมก็เช่นกันนะครับผมพอดีได้ไปเรียนรู้กับอาจารย์มานะครับ แล้วก็เลยมาทำคลิปให้นะดูนะครับสำหรับนักตกปลามือใหม่นะครับผมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผม หลักการทำ สายเมนตกปลานะครับ ในส่วนของชิงหลิวนะครับ ประกอบด้วยหลายๆอย่างนะครับผมนะครับ มีอุปกรณ์อะไรบ้างไปติดตามรับชมครับผมอันดับ แรกก็คือเป็นสายเมนหลักนะครับผมเราจะใช้10 ปอนด์นะครับ ส่วนสายหน้า ในการปั้นเหยื่อเราจะใช้ในส่วนของ สายเป็น6 ปอนด์นะครับผม วันนี้ก็สายเมนหลักก็คือ10 ปอนด์นะครับแล้วสายรองลงมา ที่ใช้สำหรับ ตกปลาครับเราจะใช้แค่6 ปอนด์นะครับ จุดประสงค์ก็เพื่อเวลา <coughs> ติด พวกตอหรือว่าติดหญ้าอะไรนะครับแล้วดึงไม่ออกนะครับ แล้วจะทำให้สายหน้าขาดก่อนนะครับถ้าเอาสายเมนเล็กกว่าสายหน้านะครับจะทำให้ หลุดทั้งพวงนะครับเสียหายไปเยอะพอสมควรนะครับผม มาดูอุปกรณ์กันเลยนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผม อันดับแรกสายเมนผมก็จะใช้ หมาป่านะครับผม10 ปอนด์นะครับผม10 ปอนด์ ครับผมสายเอ็น10 ปอนด์ ดูชัดหรือเปล่าครับนี่ครับผมแล้วก็สายที่ใช้สำหรับ ในการ ใส่เหยื่อนะครับผมใช้ที่6 ปอนด์นะครับผม ม้วนหนึ่งก็ประมาณ 50-60 บาทนะครับผมความยาว100 เมตรนะครับผม ไดมิเตอร์ 0.20 มิลลิเมตรนะครับผมสามารถรับน้ำหนักปลาได้ประมาณ 2.7 กิโลนะครับผม ตัวที่3นะครับก็จะมีตัวห่วงนะครับผม ห่วงสำหรับใส่ทุ่นนะครับ เพื่อดูอาการการกินของปลานะครับผมทุ่นห่วงนะครับ ต่อไปก็เป็นในส่วนของ line stopper นะครับมีหลายรูปแบบนะครับพอดีของไม่มีนะครับได้แบบถูกๆมานะครับแต่ก็พอใช้ได้นะครับผม ต่อไปก็จะเป็น ลูกหมุนก้านยาวนะครับผม เพื่อใช้ในการพันตะกั่วนะครับผมตั้งระดับของทุ่นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไม้ตายหรือว่า balance นะครับ ต่อไปครับตัวสำคัญก็คือตัวฟิวนะครับผมจะเป็นฟิวเส้นหรือฟิวแบนก็ได้นะครับผมสามารถพันได้นะครับผม แล้วอุปกรณ์สุดท้ายก็คือที่ขาดไม่ได้คือ ตะขอเบ็ดนะครับผม นี้ผมจะทำเป็น ตะขอเดี่ยวนะครับผม2ตะขอนะครับผมความยาวก็ประมาณ1คืบนะครับผม2ตะขอให้ห่างกันประมาณ1นิ้วนะครับ เพื่อในการใส่เหยื่อ ง่ายขึ้น แล้วก็เวลาทอย เหยื่อจะได้ไม่พันกันนะครับผมมาดูวิธีการเลยนะครับผม วิธีการแรกนะครับผมผมจะใช้เอ็นนะครับผม หมาป่า10 ปอนด์นะครับผม ตัว10 ปอนด์เมนตัวนี้นะครับผม diameter จะอยู่ที่ 0.25 นะครับ รับน้ำหนักการยืดของปลาได้ 4.50 กิโลนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องผูก ด้านปลายกันนะครับ ในส่วนปลายนี้เราจะใช้ ทำเป็นห่วงนะครับโดยมี stopper ในการล็อกนะครับผมตัวนี้เป็นหัวใช้ในการ ผูกเข้ากับปลายชิงหลิวนะครับผมมาดูวิธีการทำครับ อันดับแรกนะครับผมเราจะทำเป็น ห่วงนะครับผมยาวประมาณนี้นะครับผมแล้วแต่นาๆเลยนะครับผม พับเข้าหากันเป็นลักษณะนี้นะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ พับเป็น2เส้นนี้ครับเป็นอย่างนี้ลักษณะนี้ นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ในส่วนของ stopper นะครับมันก็จะเป็นห่วงสำเร็จมาให้เรานะครับ เวลาวิธีการเอา stopper เข้าสายนะครับสอดเข้าห่วงนะครับผม สอดเข้าห่วงแล้วก็ลูด นะครับ ลูดเข้ามาเลยครับ ครับผม ลูดเข้ามาไว้ข้างล่างก่อนนะครับส่วนปลายจะใช้ตัวเดียวหรือ2ตัวก็ได้ครับสำหรับผมใช้2ตัวนะครับเพื่อการหลุดนะครับสอดเข้าไปอีกตัวหนึ่งครับผม สอดเข้าไป2เส้นแล้วก็รูด stopper เข้าครับ จะรูดยากนิดนึงเพราะเป็น2เส้นนะครับช่วงปลาย รูดไปเรียบร้อย stopper จะเข้า2ตัวนะครับ รูดขึ้นนิดนึงครับ นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม หลังจากนั้นเราก็ผูกเป็นห่วงครับ ครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเป็นห่วงลักษณะนี้หลังจากนั้นเราก็ จับตรงท้ายของ stopper นะครับทำการ หมุนครับ เพื่อเราทำเป็นข้อไว้นะครับ ทำนี้ครับ หมุนเลยครับหมุน2รอบครับ หมุน2รอบ หมุน2รอบ หมุนเป็นห่วง2รอบนะครับแล้วก็ ใช้ท้ายเสียบเข้าไปครับ เดี๋ยวเข้าไปตรงห่วง แล้วทำการดึงครับ ให้เป็นข้อครับผม ครับผม เนี่ย เพื่อให้ stopper อยู่ครับ stopper รุ่นนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่อนนะครับผมครับเวลาเรารูด stopper มันก็จะ ติดด้านท้ายนะครับผม ครับผมนี้แล้วก็ตัวในส่วนของ ปลาย เนี่ยเราก็จะไปคล้อง ตรงห่วงนะครับตรงปลายชิงหลิวนะครับแล้วก็เราก็จะทำการรูดนะครับ ทำการรูดนะครับทำการรูด stopper 2ตัวครับให้เป็นคู่กันนี่ครับตัวส่วนปลายนี้จะไว้สำหรับของปลายชิงหลิวนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ ตัว ส่วนที่มัดเป็นห่วงนี้เราก็ไปคล้องกับปลายชิงหลิวได้เลยนะครับผมวัดตามความยาวของคันนะครับผม มีจุดสังเกตอยู่2อย่างครับถ้าตกในส่วนของไม้ตายนะครับให้ความยาวของ ปลาย ตั้งแต่จุดปลายคันนะครับจนถึง คันเรือที่จับเลยครับเพื่อในการทอยจะได้ง่าย มากขึ้นครับผม ในส่วนของตก balance นะครับผมไม่ว่าคันสั้นหรือคันยาวนะครับก็พยายามทำสายเมนให้สั้นกว่าคันนะครับประมาณ1คืบนะครับเพื่อง่ายต่อการทอยนะครับผมโดยเฉพาะคันยาวๆนะครับอันนี้เรา ได้ในส่วนปลายแล้วครับหลังจากนั้นเราก็ ไปคล้องกับปลายชิงหลิวแล้วก็วัดความยาวตามความยาวของคันชิงหลิวเลยนะครับผม ความยาวที่เราต้องการแล้วนะครับผมในส่วนของการร้อยทุ่นครับเหมือนเดิมครับเราก็ ร้อย stopper นะครับผมด้านบนตัวหนึ่งนะครับด้านล่าง2ตัวนะครับ ตัวแรกเราเสียบเข้าไปครับ นี่ครับวิธีการสอดเข้าห่วงนะครับผม สอดเข้าห่วงเรียบร้อยแล้วก็รูด stopper ลงครับ นี่เป็นเส้นเดียวจะรูดง่ายหน่อยนะครับ รูดเข้าไปเป็นอย่างนี้ครับ ตัวต่อไปครับเราจะใช้ในส่วนของ ห่วงครับที่ใส่ทุ่นครับสอดเข้าไปอย่างนี้ครับผม พอสอดเข้าไปเรียบร้อยเราก็ใส่ ตัวลาย stopper ไปอีกครับ ใส่ไปอีก2ตัวนะครับ ใส่เข้าไป นะครับ เสียบไปอีกตัวหนึ่งครับผม เพื่อ จะไม่ให้ในส่วนของ ทุ่นเลื่อนได้ครับใส่เข้าไปครับผม ตอนนี้ได้ทั้งหมด ล่าง2เนี่ยครับผม ครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ stopper ด้านบน1ตัวแล้วตามด้วยห่วงแล้วก็ตามด้วยลาย stopper 2ตัวครับผม รูดไปยังตำแหน่งที่ต้องการครับผม โอเค หลังจากนั้นเราก็เอาในส่วนของ ก้านนะครับ ก้านยาวนะครับตัว ทุ่นนะครับผมที่ พันก้านฟิวนะครับร้อยเข้าไปครับทำการมัดได้เลยครับผม ทำการมัดธรรมดานะครับผม สอดเข้าห่วงนะครับทำการหมุนครับ แล้วแต่นะครับ 4-5 รอบขึ้นไปนะครับผม เพื่อความมั่นคงและแข็งแรงนะครับ ได้แล้วเราก็สอดเข้าห่วง แล้วการลูดครับผม เรา ค่อยๆลูดเพราะสายมันเส้นค่อนข้างเล็กครับผมนะครับจับไปนะครับ แม่นครับผม ทำการตัดครับผม อย่าให้สั้นจนเกินไปนะครับให้มีระยะสัก 2-3 มิลนะครับ อย่างนี้นะครับผม ประมาณนี้ครับผมนะ หลังจากนั้นเราก็เอา ก่อนจะตกจริงนะไม่ว่า balance หรือไม้ตายนะครับเราจะต้องตั้งทุ่นก่อนนะครับโดยการใช้ฟิวเส้นหรือ ฟิวตัวแบนก็ได้นะครับผมพันเข้ากับตัว ลูกหมุนก้านยาวนะครับผม ตอนนี้ ทำคลิปอยู่ที่บ้านนะครับผม ไม่ได้ออกไปก็คือพันให้ดูนะครับเดี๋ยวจะบอกหลักวิธีการตั้งทุ่นนะครับว่ายังไงนะครับผมทำการพันครับ ทำการพันให้เต็มก่อนนะครับ จริงๆใช้ ฟิวไม่มากนะครับผมถ้าเป็นฟิวสำหรับใช้พันชิงหลิวจริงๆนะครับ ฟิวที่ผมซื้อมาตัวนี้เป็นฟิว มัน ด้านในมันกวางครับมันต้องใช้ ตะกั่วค่อนข้างเยอะนะครับผมอันนี้ผมจะพันไว้2รอบนะครับ พันแน่นๆให้สวยเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวถ่วงทุ่นเรานะครับและเหยื่อเรานะครับ ที่ผมจะพันประมาณ2รอบนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะสอนวิธีการตั้งทุ่นอีกทีครับ ครับผม ประมาณนี้ครับผมพันทุ่นนะครับผม แล้วเราก็ทำการ ก่อนจะตั้งทุ่นเราก็ทำการผูกสายนะครับผม ใช้สายเบ็ดความยาว2เส้นต่างกันนะครับผมเพื่อให้ สายไม่พันกันนะครับผมอันนี้ผมทำแค่เป็น2ตะขอนะครับเดี่ยวนะครับผมผมก็สอดเข้าไปธรรมดาครับ จะใช้2ทางหรือ3ทางก็ได้ครับผมก็ทำการผูกปกติครับ 3-4 รอบครับ จริงๆสาย ในส่วนของ ปลายสายตรงนี้จริงๆแล้วไม่ควรใช้สาย PE นะครับผมเพราะไม่งั้นเวลาไปติดกอหญ้าอะไรแล้วเวลาดึง แล้วมันจะขาดทั้งพวงเลยครับผมจริงๆไม่ควรใช้ครับพอดีซื้อมาเป็นแบบสำเร็จนะครับไม่อยากผูกนะก็เลยเอามา ลองใช้ตกดูครับผม หลักๆแล้วควรจะใช้สายเอ็นที่ผมบอกสาย6ปอนด์นะครับเป็นสายหน้านะครับผม ให้เล็กกว่าสายเมนนะครับ เวลาขาดจะได้ไม่เสียเยอะนะครับผม ถ้าสมมุติว่าตัวนี้เป็นสาย6ปอนด์นะครับสาย N นะครับห้ามใช้สาย PE นะครับผม นี่เป็นการ ทดลองนะครับผมว่า จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับตามหลักแล้วไม่ควรใช้นะครับ ผูกแล้วก็ทำการตัดสายครับผม เสร็จเรียบร้อยก็จะเป็น ลักษณะนี้นะครับผม ปลายสายนะครับผมสองเส้นจะไม่เท่ากันนะครับผม นี่คือปลายสายนะครับจริงๆแล้วสายตัวนี้จะต้องเป็น6ปอนด์นะครับ นี่คือตะกั่วกับก้านฟิวนะครับผม เดี๋ยวจะมาสอนที่การตั้งทุ่นนะครับผม นะมาตัวสำคัญอีกเหมือนกันครับผม จะเป็นตัว stopper นะครับผมและตัวใส่ทุ่นนะครับผมจะเป็นลักษณะนี้นะครับผม อันนี้แล้วก็เอาทุ่นเสียบเข้าไปนะครับผม ก็สามารถตกได้เลยนะครับผม ทุ่นก็จะใส่ตรงนี้นะครับปลายทุ่นก็จะใส่ตรงนี้ วิธีการ นะครับในการ ตั้งทุ่นนะครับ แบบว่ายังไม่ใส่เหยื่อนะครับผม นะครับแล้วก็ เอาทุ่นนะครับเสียบเข้าไปครับผม เสียบเข้าไปก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับผม ก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ คราวนี้มา ดูหลักวิธีการในการตั้งทุ่นนะครับผม ก็คือหลังจากที่เราทำสายเมนแล้วสายหน้าหมดแล้วนะครับ แต่ยังไม่ต้องใส่เหยื่อนะครับผม ก็ให้ ตั้ง ทุ่นเปล่าๆนะครับ โดยเอาทุ่นใส่เข้าไปแล้ว ก็ทอยลงไปกลางน้ำนะครับ นี่ผมจะ บอก2วิธีคือการตั้งแบบไม่ตายและตั้งแบบ balance นะครับผม วิธีการตั้งแบบไม่ตายก็คือ ก็เอาทุ่นใส่ปกติแล้วทอยลงน้ำนะครับ หลังจากนั้น ลองดูว่า ทุ่นของเราตัวนี้ครับ จมหรือเปล่าครับ ถ้าจมถือว่าโอเคนะครับ แต่การตั้งแบบจมนี้มันมีทั้งแก่ทั้งอ่อนนะครับ ถ้าตั้งแบบ หนักหน่อยก็จะลงไวครับ ถ้าตั้งแบบทุ่นเบาหน่อยกลางๆก็จะค่อยๆลงนะครับผม แต่ทุ่นนี้จะต้องจมนะครับ ในส่วนของไม้ตาย แต่เวลาปลากิน ก็ทุ่นก็จะจมไปเลยนะครับ แล้วเวลา เหยื่อหมดก็จะไม่รู้นะครับ ดังนั้นต้องใช้วิธีการสังเกตและการกินของปลาด้วยครับผมวิธีที่2คือการตั้งแบบ balance นะครับ การตั้งแบบ balance ก็ใส่เหมือนกันเช่นเคยครับ ทอยทุ่นเปล่าลงน้ำครับ หลังจากนั้นเราก็ ดูทุ่นนะครับให้ลง มานะครับ ลงจากน้ำนะครับตัวนี้ครับ ให้ห่างที่ 6-7 ข้อนะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับ แนวนี้นะครับผม เวลาลงน้ำแล้วนะครับ ให้ทุ่นมัน จมลงมาประมาณข้อที่6อย่างนี้ครับผม เวลาการตั้งทุ่นแบบ balance นะครับ เวลาใส่เหยื่อแล้วนะครับ ก็ให้ ตั้งทุ่นอยู่ในระดับน้ำครับ ให้อยู่ที่ นะครับ 1-2 ข้อนะครับผม ประมาณนี้ครับไม่เกิน3ข้อเพื่อให้รู้ การกินของปลานะครับ การกินของปลานี้ มีทั้ง กินจมแล้วก็กินลอยนะครับผม ส่วนมากก็จะ กินยาวดึงยาวลงไปเลยนะครับผม ก็จะเห็นอาการปลายทุ่นขยับมากขึ้นนะครับผม นี่คือวิธีการตั้งทุ่น2แบบนะครับแบบไม้ตายแล้วก็แบบ balance นะครับ เวลา อันนี้คือเป็นวิธีการตั้งทุ่นเปล่าๆนะครับ แต่เวลาใส่เหยื่อไปแล้วนะครับ ก็ให้ทุ่น ลงน้ำให้เหลือที่ 1-2 ข้อนะครับ แต่ไม่เกิน3ข้อนะครับ ลงน้ำโดยการรูดในส่วนของตัว stopper นะครับ ตัวนี้เป็นตัวหาระดับน้ำนะครับ ความลึกของน้ำนะครับ จริงๆแล้วปลาจะกินใน ส่วนของ น้ำค่อนข้างลึกนะประมาณ1เมตรขึ้นไปนะครับ ยิ่งน้ำลึกปลาก็ยิ่งตัวใหญ่นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัววัดระดับน้ำได้เลยครับ ตัวนี้ สำหรับวันนี้ผมก็ทำคลิป การ ประกอบชิงหลิวแล้วอุปกรณ์ตกปลาชิงหลิวคร่าวๆให้นานารับชมนะครับผม โอกาสหน้าเดี๋ยวจะไป เทสแล้วทดสอบให้ดูที่อ่างเก็บน้ำอีกทีหนึ่งครับผมอันนี้เป็นวิธีการทำแบบคร่าวๆนะครับผมยังไงคลิปนี้ก็ ผมก็มือใหม่เช่นกันนะครับผมได้เรียนรู้มาจากอาจารย์วุฒิหลิวปลาสร้อยนะครับผม แกสอนค่อนข้างละเอียดนะครับผมแต่ผมบางครั้งอาจจะอธิบายไม่ค่อย แม่นยำมากเท่าไหร่นะครับแต่ขั้นตอนและหลักการก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอย่างน้อยๆคลิปวิดีโอนี้ก็ น่าจะ ช่วย เป็นแนวทางให้นาๆตกปลามือใหม่ ได้ไม่มากก็น้อยนะครับผมยังไงก็ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมกับ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติ EP หน้าจะไปตกปลาที่ไหนคอยติดตามรับชมครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ